สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวงาน MUT 2023 ในรอบตัดสินหรือว่ารอบ final นั่นเองนะครับผมเดินมาเจอด้อมแรกก็คือด้อมของวีนาปวีนาซิงครับผมยิ่งใหญ่มากๆ เจอนางสาวไทยปี 2023 ด้วย แล้วก็เจอพี่สไปซ์บาบาบินะครับผมน่ารักมากๆทั้งสองคนเลยครับผมเจอพี่ซาร่ารีแคปครับผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการในรอบต่างๆที่ผ่านมาด้วยนะครับที่เขาน่ารักมากๆเป็นกันเองสุดๆเลย เจอแอนนาเสือด้วยนะครับ Miss Universe Thailand ปี 2022 แล้วก็ข้างๆนั่นก็คือโยโย่ครับผม Mister International Thailand ปี 2022 เช่นกัน เจอ Miss Universe ลาวปี 2023 ด้วยสวยมากๆครับตัวจริง ก่อนที่จะเข้าไปในงานนะครับผมแวะถ่ายรูปก่อนนิดนึง <laughs> อยากจะบอกทุกคนว่าตื่นเต้นมากๆ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ได้มาดูหน้างานจริง ๆ อยากจะบอกว่าการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยผมติดตามมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะ ทุกๆ ปีนะครับผมก็จะติดตามผ่านการประกวดทางโทรทัศน์ตลอดเลย การประกวดนางงามเนี่ยให้อะไรกับคนดูเยอะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือให้อะไรกับผมเยอะมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมในเรื่องของ inspiration มุมมองทัศนคติต่างๆ และที่สำคัญคือได้ในเรื่องของภาษาด้วยครับทุกคน และตอนนี้คือเขากำลังจะประกาศในรอบ 20 คนสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าใครบ้างนะครับสำหรับปีนี้ จริง ๆ แล้วผมก็แอบเชียร์วีนาด้วยนะ เป็นคนที่ผมเชียร์มาตั้งแต่ปี 2018 เลยครับ ถึงรอบแนะนำคณะกรรมการแล้วครับผม คนแรกก็คือมาริยาภูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand ปี 2017 ตามด้วยแอนแอนชิลีนะครับผม Miss Universe Thailand ปี 2021 และคนนี้ก็คือ Miss Universe ฟิลิปปินส์นะครับปี 2022 ที่ผ่านมา แอบลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปกับนางงามเลยครับ วีนา joy มาก ๆ เลยทุกคน คนแรกนะครับ MUT อุตรดิตถ์ครับผม คนนี้ถือว่าเป็นนางป่าได้เลย หุ่นดีมาก ๆ ส่วนคนนี้ MUT ลำพูนครับผม ชนแสงสุด ๆ ส่วนคนนี้ก็คือแอนโทเนียนะครับผม MUT นครราชสีมา ตามมาด้วยนลินนะครับผม MUT ประจวบคีรีขันธ์หุ่นดีสุด ๆ และคนนี้ก็คือขิงนะครับผม MUT นครปฐม แต่ละคนสวยหุ่นดีมาก นี่คือกลองทองนะครับผม MUT พิษณุโลก และคนนี้ก็คือเจนนี่ MUT สุราษฎร์ธานีครับผม ต่อกันด้วย MUT 45 ชลบุรีนะครับผม คนนี้ตำนานเยอะสุดๆ ไปเลย ส่วนคนนี้จัดระเบียบร่างกายได้ดีสุดๆ MUT 20 แม่ฮ่องสอน ถือว่าสวยครบเครื่องสุดๆ ไปเลยครับทุกคน มาถึงวีนาปวีนาซิงแล้วนะครับผม MUT 04 ภูเก็ตครับทุกคน โอ้โห เดินมาเนี่ยสะพรึงมากๆ แบบสับแบบใหม่ฟาดสุดๆ มาปีนี้ถือว่าวีนาครบเครื่องมากๆเลยจริง ๆ ครับ และคนสุดท้ายที่ตามเชียร์อยู่นะครับก็คือ MUT นครศรีธรรมราชครับผม อันนี้จะเป็นรอบชุดราตรีแล้วนะครับทุกคน สวยมากๆ แต่ละคนเดินดีสุดๆ หนักใจแทนคณะกรรมการเลยนะครับเนี่ย มาถึงวีนาแล้วนะครับ โอ้โหโห จักรวาลสุดๆ เลยครับผมเดินดีมากๆ มาด้วยชุดสีทองนะครับผมอันนี้เป็นชุดที่เธอได้แรงบันดาลใจจากที่เธอฝันมานะครับ วันที่เธอชนะเนี่ยใส่มงกุฎสีทอง ก็ชุดสีทอง บวกกับมีที่เสริมไหล่ด้วย นี้จะเป็นรอบการประกาศเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้ายแล้วนะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับผมเราก็จะทราบแล้วนะว่า Miss Universe Thailand ปี 2023 ปีนี้จะเป็นใคร และแล้วเราก็ได้top 5 แล้วนะครับสำหรับปีนี้ ถือว่าเป็น top 5 ที่แกร่งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้ อันนี้เป็นรอบที่วีนากำลังตอบคำถามอยู่นะครับในรอบ 3 คนสุดท้ายครับผมแล้วก็ถึงเวลาอำลาตำแหน่งของแอนนาเสือเสืออามเอี่ยมนะครับผม Miss Universe Thailand ปี 2022 ครับผม สวยสง่าและเธอก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆ อันนี้เป็นการแสดงนะครับผมของพิกปริโชคครับผมเป็นเก่งมากๆ คนอะไรเนี่ย ตามด้วยปีปีกริดนะครับผม ตัวจริงคือน่ารักมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นซีนใหญ่ได้เลยไหมครับทุกคนเนี่ย <laughs> แล้วก็ถึงเวลาได้ Miss Universe คนใหม่ 2023 แล้วนะครับ นั่นก็คือแอนแอนโทเนียครับผม MUT จากนครราชสีมา ถือว่าเธอก็เป็นตัวเต็งมาโดยตลอดนะครับ และก็เป็นคนที่ทำผลงานได้ดีมากๆ ในทุกๆ รอบ และที่สำคัญคือเสียดายวีนามากเลยครับทุกคน แต่ก็เชื่อว่าวีนาทำดีแล้วก็ทำดีมาทุกๆ รอบมากๆ ปีนี้ถือว่าเป็น The Best Version สำหรับเธอแล้วครับ มาให้กำลังใจวีนากันครับ ได้จับมือวีนาด้วย <laughs> ตื่นเต้นมากๆ เป็นครั้งที่ 3สำหรับการประกวดนางงามของเธอแล้วนะ และเชื่อว่ายังมีเส้นทางอื่น ๆ ให้เธอได้เติบโตไปอีกนะครับ จะคอยสนับสนุนตลอดไปเลยและมาถ่ายรูปกับกลองทองครับผม น่ารักมาก หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินไปถ่ายรูปกับหลาย ๆ คนเยอะมาก ๆ MUT ต่าง ๆ แต่ละจังหวัดนะครับผม ได้ให้กำลังใจทุก ๆ คนเลยหนึ่งสาวงามจาก MUT ตรังนะครับผม อยากบอกว่าเธอวันนี้สวยมาก ๆ ชวนแสงสุด ๆ และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือวันนี้แอบมาถ่ายกับแองชี่ด้วยนะครับ ลูกสาวของแม่ปุ้ยนั่นเอง <laughs> และคนนี้ก็คือคนที่ผมเชียร์ปี 2022 นะครับ นั่นก็คืออายกันนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ยัง support แล้วก็ยังติดตามอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มาถ่ายรูปกับนางสาวไทยครับวานิดาดอกกุหลาบครับผมสวยมากๆ คนต่อไปนะครับผม นางสาวไทยปี 2022 อยากจะบอกว่าตัวจริงสวยมากๆเลยอะทุกคน โอ้โห ผมถ่ายไปเนี่ยเขินไปเลย คนต่อไปนะครับผมนางสาวไทยปี 2023 นั่นเอง คนหรือว่านางฟ้าครับเนี่ย สวยจริง ๆ <laughs> สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับแอนโทเนียนะครับ ในการประกวด Miss Universe ปี 2023 ที่เอลซัลวาดอร์นะครับ อันนี้ก็คือทีมงานที่ไปดูด้วยกันนะครับผมทั้งหมด3คนด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันนะ